อุ๊ย อดีตแฟนแพทริก อนันดาลั่นถึงหนุ่มกรรชัยแบบนี้ หลังจากที่ คริสติน กุลสตรี อดีตแฟนสาว แพทริก อนันดา เผยผลการตรวจอ้างว่าฝ่ายชายทำติดเชื้ออุ้งเชิงกรานจากเพศสัมพันธ์ ในขณะที่หนุ่มแพทริกออกมาเผยผลตรวจเช่นกัน ตนไม่พบการติดเชื้อและฝ่ายหญิงก็เผยว่า สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือต้องการแค่ให้ฝ่ายนั้นออกมารับผิดชอบอะไรหน่อย อย่างน้อยก็ออกมายอมรับ ก็ยังดีแค่นั้นเองค่ะ ล่าสุดสาวคริสตินกุลสตรีทวีตข้อความแอดกุลากุลาลาล่าบอกว่า ไม่ขอทวิตอะไรแล้วนะคะ ข้อมูลมากพอละเจอกันในจอดีกว่าจะได้จับโป๊ะกันได้ขอบคุณค่ะ และบอกว่า ตอนนี้มีหลายแหล่งข่าวติดต่อมานะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากรบกวนให้เป็นพี่ หนุ่มกรรชัย แอดหนุ่มกรรชัยเพราะเท่าที่ติดตามมามีพี่หนุ่มคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้คนโกหกสิ้นในรายการพี่ค่ะ หนูรบกวนฝากพิจารณากรณีของหนูด้วยนะคะ หนูแค่ต้องการที่จะออกมาปกป้องตัวเองและให้อีกฝ่ายยอมรับสิ่งที่เขาทำค่ะ